<laughs> ขอบคุณ คำตอบชัดชัดแล้ว เสียดายครับข้อนี้บอกตรงเสียดายมาก ลูก แล้วครูเปรมมั่นใจว่าพอเราคิดเข้าไปในเนี้ย ครูเปรมว่ามันแทนค่าแล้วมันตัดลงพอดีแน่นอน เพราะว่าแนวโน้มมันมาสูงมากเลยที่เวลา ข้อสอบประมาณนี้มันจะออกประมาณนี้ สุดท้ายมันจะตัดลง แล้วครูเปรมมั่นใจว่า 3 ตัวนี้ต้องตัด A ลง 4 ตัวนี้ต้องตัด B ลง อ่ะ ง่ายที่สุดครับ ในบรรดาทุกตัวและคือการหาค่า A 24 มันคือการดำเนินการครับลูก หัวลูกศรเป็นการบ่งบอกว่าจะให้ไปในทางไหน เช่น 24 พุ่งไปทางนี้ด้วยหัวลูกศรไปทางตัว A แล้วมันเขียนว่าคูณอะไร คูณ100มันคือ 24 คูณ 100 จบครับ ต่อครูเบมหน่อยครับ 24 คูณ 100 ดังนั้น A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2,400 งั้นครูเบมขออนุญาตลบนะครับครูเบมขอเขียนเป็น A มีค่าเท่ากับ 2,400 จากนั้นเขาบอกว่าไอ้กล่องเนี้ย ชี้มาทางนี้จะได้ตัว B โดยที่ต้องคูณกับอะไร2ส่วน3ครูเบมทดตรงนี้นิดนึงครับ ขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกัน กลายเป็น A เรารู้แล้วครับมันคือ 2,400 มันต้องถูกเอาไปคูณด้วย2ส่วน3จบครับ ตัดได้ไหม ได้ดังนั้นครับ 3 1 3 3 3 8 แล้วก็ดึงอะไรมา2ตัว 0 กลายเป็น 800 คูณ 2 ได้ 1,600 ต่อครูเบมหน่อย 1,600 คือเลขของตัวอะไร A B C B ครับ จบครับครูเบมได้แล้วครับ B จะมีค่าเท่ากับ 1,600 เป็นไง จบแล้วเหลือตัวสุดท้าย ตัว C ยากสุดนิดนึง ตรงที่ว่า ต้องเป็นเด็กที่ทำไมแม่นเรื่องการหารทศนิยม ไอ้ตรงเนี้ยหารด้วย100ครูเอ็มเคยสอนแล้วครับ24ถูกหารด้วย100 0 2ตัวทศนิยม2ตำแหน่งก็กลายเป็น 0.24 อันนี้จริงเห็นไหม แล้วมันเอา 0.24 มาหารด้วยอะไร 0.25 หารไม่ได้ไม่ต้องตกใจครูเอ็มถามหน่อย 0.24 ถูกหารด้วย 0.25 ทศนิยมกี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่ง อ๋อโทษที 0.25 อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 อันนี้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งหารด้วย2ตำแหน่งปลดจุดหายเลยไหม2ลบ2กลายเป็น คำตอบสุดท้ายต้องเป็นทศนิยม0ตำแหน่งงั้นครูเบมแค่เลื่อนจุด1และ2กลายเป็นเลข24ครับ อันนี้เลื่อนไป2ครั้งอันนี้ก็ต้องเลื่อนกี่ครั้ง2ครั้งกลายเป็น24ถูกหารด้วยอะไร แล้ว 24 หารด้วย 25 ลูกก็แค่ตั้ง หารยาวก็ได้ ไม่มีปัญหา 24 ถูกหารด้วย 25 หารได้ไหม ไม่ได้ใส่จุดเติม กี่ครั้งครับ 25 กี่ครั้งใกล้เคียง 240 9 25 9 มันได้เท่าไหร่ 225 ลบกัน 10 เท่าไหร่ 10 เท่าไหร่ 15 จากนั้นเติมอะไรอัตโนมัติ 0 เป่าให้ชื่นใจหน่อยครับ 25 อะไรได้ 150 จบ แสดงว่าตอนนี้เราได้ผลหารของ 0.24 หารด้วย 0.25 คำตอบที่ได้คืออะไร 0. อะไร C หลุดแล้วครับ 0.96 แล้วลูกจะเอา A B C ไปทำอะไรได้หมดเลยตอนนี้ แทนค่าครับ อ้าว ดูจบขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ ตรงนี้ให้เวลาจดครับ ให้เวลาดู ครูเบมขออนุญาตลากตรงนี้ลงมาทบตรงนี้นะครับ 2 ส่วน 3 คูณ A ช่วยครูเบม energy energy A คือเลขอะไร เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ
2,400
เรียกพลังหน่อย 2,400 ตามด้วยบวก 1 ส่วน 4 คูณ B B คือ
600
1,600 เสียงนโม เสียงนโมแบบแปลกๆ บวกกับอะไร 100 คูณอะไร
0.96
เก็บตรงนี้นะครับ 0.96 โอ้โห 100 คูณ 0.96 ก็เลื่อนจุดไปกี่ครั้งสิ ตัดก่อน 3 1 3 3 8 กลายเป็น 800 คูณ 2 เท่ากับ 1,600 อีกแล้ว 4 ตัด 1,600 เหลือกี่ร้อย บวก 400 ครับ ช่วยกูเอ็ม 100 คูณ 0.95 เอ้ย โทษที 0.96 กลายเป็นอะไร หวานฉ่ำเหมือนกับที่สกายบอกหวานเจี๊ยบ ข้อสอบน้ำจิ้ม
ไม่กินอ่ะอยากกินอยู่
น้ำจิ้ม ลูกครับ 1,600 บวก 400 2,000 2,000 บวก 96 2,096 จุฬาภรณ์เขาออกมาดูถูกความสามารถของพวกเราเป็นอันมาก